ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดย ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน 026267777 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 026575757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย บลจ.ทหารไทยสู้ชีวิตการลงทุน โทร 1725 นาทีนี้ต้องลงทุน RMF LTF กองทุนบัวหลวง บริษัทจัดการที่มีกองทุน 5 ดาวมากที่สุดในไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญ กองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด 23 ปีที่ผ่านมา ล่าสุดกับ 6 รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่ บัวแก้ว บัวแก้ว 2 บัวหลวงตราสารทุน RMF บัวหลวง LTF บัวหลวง LTF 75 จากการเงินธนาคาร และบัวหลวงตราสารหนี้ RMF จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สวัสดีค่ะปฏิบัติการพลิกชีวิตในวันหยุดวันนี้พุธที่ 10 ธันวาคมค่ะคุณรัชพล ลาวานิชนะคะดิฉันปรีนาผู้เอี่ยมค่ะสวัสดีค่ะคุณรัชพลค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อวันนี้รถลาโล่งทีเดียวนะคะคุณรัชพล
เอาเหรอ
เมื่อเช้าออกไปหลายที่มาเหมือนกันเอามาดูการลงทุนวันนี้ปิดนะคะตลาดของเราปิดแต่ว่าในส่วนต่างประเทศเองนี่ไม่ทราบเกิดอะไรขึ้นเนาะดูตลาดแดงกันซะเยอะนิกเกอินี่ลงไปถึง300กว่าจุดเลยทีเดียวนะคะดาวโจนส์เมื่อคืนลบไป51จุดนะคะแล้วก็ห่างเซ็งลงไปเกือบ40จุดนะคะขณะที่เซ็ตบ้านเราเมื่อวานลบไป 15.99 จุดอยู่ที่ 1,559.66 นะคะมูลค่าเยอะทีเดียว 55,408 ล้านบาทค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ที่แดงฉานก็มันก็คงผลกระทบต่อเนื่องจากราคาน้ำมันแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจ หลายตัวของหลายๆประเทศก็ออกมาไม่ค่อยดีอ่ะ
ค่ะ
คือต่ำกว่าคาดการณ์ว่าง่ายนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยดู ไม่ค่อยจะ happy กันสักเท่าไหร่
แต่ว่าบ้านเรานี่ก็
แล้วก็
พยายามหาข่าวดีกันอยู่ก็จะมีเมื่อวานก็จะมีข่าวข้าราชการ
เมื่อวานก็ลงอีกใช่เหรอ15
แฮปปี้มาใช่เมื่อวานในตลาดนะลงแต่ว่าในส่วนของฝั่งพี่น้องข้าราชการไทยก็ได้ปรับเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับเงินเดือนขึ้น 4% นะคะเห็นว่าใช้งบถึง 20,000 กว่าล้านทีเดียวนะคะก็มีผลย้อนหลังแต่วันที่ 1 ธันวาคมปี 2557 นะคะก็เป็นการปรับเงินเดือนข้าราชการแล้วก็พนักงานราชการในอัตรา 4% ก็จะครอบคลุมประมาณ 1.98 ล้านคนนะคะอันนี้คือส่วนข้าราชการพนักงาน 1.26 แสนล้านแสนคนค่ะ
ครับ อ้าวแต่เดี๋ยววันนี้จะมาคุยต่อสักนิดวันก่อนต้องพูดเลยแป๊บๆเนี่ยว่าชอบคนไอ้ตัว ประกันตนตามมาตรา 40 ของบรรดาผู้สูงอายุเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อวานบิ๊กตู่ก็ขึ้นพั่มนะก็หงุดหงิดใส่นักข่าวอีกว่าแบบไม่เห็นทำข่าวเลย
ไม่ช่วยกัน PR อืม
ซึ่งผมว่าเรื่องนี้เข้าใจผิดอย่างร้ายแรงฮะ
อืม
คือโทษนักข่าวไม่ได้เลยฮะต้องโทษสำนักงานประกันสังคมฮะ
ไม่ส่งข่าวด้วย
คือออกประกาศมาปีนึงแล้วฮะ
ค่ะ
ปีนึงเต็มๆนะไม่เห็นเป็นข่าวอะไรเลย
ค่ะ
คุณได้ยินข่าวจากไหนอะไรยังไงไหม
ดิฉันเพิ่ง
สำนักงานประกันสังคมเคยออกมาแถลง
ไม่ได้ยินอันนี้พูดกันตรงๆ
ว่ามี
จากกระทรวงแรงงานก็ไม่ค่อยได้ยินจากสื่อเองก็ไม่ค่อยได้ยินคือไม่ค่อยได้ยินไปหมดอ่ะดิฉันเพิ่งจะมา
ซึ่งมันมี
ได้ยินเมื่อไม่นานมานี้เองอ่ะ
เดี๋ยวผมจะมีข้อสังเกตแล้วก็จะชี้ให้เห็นประเด็น ซึ่งผมว่าเห็น คุณประยุทธ์บอกว่าจะต่ออีก10 วันก็ยังเป็นประเด็นอีกนะมันจบไปแล้ววันที่8มันจบไปแล้วนี่วันนี้วันที่10แล้วถ้าต่อต้องไปออกพระราชกฤษฎีกา
ค่ะ
ขยายระยะเวลาแล้วจะขยายยังไง10 วัน
อืม
ย้อนหลังอีกเหรอหรืออะไรยังไงมันมีประเด็นที่ชวน งงในแง่กฎหมายเยอะเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวจะมาตั้งข้อสังเกตให้ฟังว่าเอ๊ะทำไม1 ปีที่ผ่านมาเราไม่ได้ยินเรื่องนี้จากสำนักงานประกันสังคมเพิ่งมาได้ยินเอาโค้งสุดท้ายแล้วพ่อแก่แม่เฒ่าที่ปีกกันไป พยายามจะสมัครให้ทันเนี่ยทำไมถึงต้อง จ้าละหวั่นกันขนาดนั้นมัน มีอะไรที่อยู่เบื้องลึกเบื้องหลังเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ค่ะสักครู่เดียวนะคะ
ครับ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดย ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน 026267777 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 026575757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย บลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุน โทร 1725 นาทีนี้ต้องลงทุน RMF LTF กองทุนบัวหลวง บริษัทจัดการที่มีกองทุน 5 ดาวมากที่สุดในไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
ดิฉันเคยฝันไว้ว่า วันที่ลูกลืมตาดูโลก จะเป็นวันที่มีความสุขที่สุด แต่เหมือนฝันร้าย วันนั้นดิฉันครรภ์เป็นพิษต้องผ่าคลอดก่อนกำหนด จนเกือบจะไม่ได้อยู่เห็นหน้าลูก แต่วันนี้เราได้อยู่กันพร้อมหน้า เหมือนฝันเลยค่ะ
เพราะเราเข้าใจความฝันของผู้หญิงทุกคน โรงพยาบาลสมิติเวชรักษาด้วยความเชี่ยวชาญ พยาบาลด้วยความใส่ใจ Totally Truly Care 027118181
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด 23 ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับ 6 รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บัวแก้วบัวแก้ว 2บัวหลวงตราสารทุน RMF บัวหลวง LTF บัวหลวง LTF 75 จากการเงินธนาคารและบัวหลวงตราสารหนี้ RMF จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
เมื่อวานเห็นภาพที่เป็นข่าวนะคุณรัชพลโอ้โหที่คำที่คุณใช้นี่ไม่ใช่ผิดเลยนะคะว่าหิ้วปีกหลายคนแค่เป็นลมล้มพับมีบางท่านเนี่ยอายุถึง106 ปีก็มาเข้าร่วมด้วยนะคะ
ใช่ คือประเด็นปัญหามันอย่างนี้ นึกความย้อนหลังไปเนี่ยความจริงเรื่องนี้มัน ตัวพรบประกันสังคม พุทธศักราช 2533 เนี่ยมันก็มีมาตราต่างๆมากมายใช่ไหมฮะ เกี่ยวกับการเป็นสมัครเป็นในประกันสังคมที่เราก็ทราบดีสำหรับลูกจ้างนายจ้างและรัฐสมทบเนี่ยอันนี้มันมีมาตั้งนานแล้ว ซึ่งถ้าคุณเป็นลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมเนี่ยคุณก็คือจ่ายส่วนหนึ่งนายจ้างส่วนหนึ่งรัฐส่วนหนึ่งแล้วก็จ่ายมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกตามมาตรา 33 คุณยังเป็นลูกจ้างอยู่ แต่นี้วันที่สมมุติว่าคุณออกจากงาน มันก็จะมีมาตรา 39 ว่าโอเคถ้าเกิดคุณออกจากงานแล้วในระหว่างที่คุณยังไม่มีงาน ใหม่ไม่มีนายจ้างใหม่ว่าง่ายแต่ยังต้องการส่งไอ้ประกันสังคมต่อไปก็ไปอยู่ under มาตรา 39 แล้วในตัวพรบเดิมก็เขียนมาตรา 40 ไว้ว่า เปิดช่องเอาไว้ว่าในอนาคตจะมีลักษณะผู้ประกันตนโดยสมัครใจก็คือไม่จำเป็นต้องมีนายจ้างคืออาชีพอิสระก็สามารถ มาเป็น ผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ได้แล้วก็กำหนดกรอบไว้นะว่าอายุ 15-60 ปีบริบูรณ์ และไม่ได้เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 หรือ 39 แต่รายละเอียดเนี่ยก็บอกว่าให้ไปออกเป็นพระราชกฤษฎีกาในภายหลังว่าไอ้ผู้ประกันตนโดยสมัครใจเนี่ยจะทำยังไง จำเนียนการเนี่ยมันออกมาตั้งแต่ปี 2533 แนวคิดตอนนั้นก็คือมองอยู่แล้วว่าเอ๊ะมันมีพวกอาชีพอิสระที่น่าจะให้สิทธิ์ที่เขาจะสามารถออมเพื่อ ชราภาพนะฮะหรือว่าสามารถที่จะออมเพื่อในยามที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยจะได้ใช้สิทธิประโยชน์บางอย่างเช่นเกิดเจ็บป่วยนอน โรงพยาบาลสามารถเบิกได้กี่วันละ200ไม่เกิน30วันอะไรแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ถ้าเกิดทุพพลภาพด้วยการทำงานสามารถเบิกได้ถ้าตายสามารถมีค่าทำศพ มีบำเหน็จชราภาพมีบำเหน็จ มีบำนาญชราภาพอะไรพวกนี้อันนี้เขาวางกรอบคร่าวๆไว้ก็รู้ว่า ในอนาคตประเทศไทยเนี่ย มัน
สังคมผู้สูงอายุอะเนาะ
ไอ้รัฐสวัสดิการเนี่ยมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะต้องมีปัญหาเรื่อง
อืม
สังคมผู้สูงอายุในอนาคตขณะเดียวกันก็อยากจะให้สิทธิ์กับคนที่มีอาชีพอิสระว่าสามารถประกันตนเองได้ นั้นหลักการของกฎหมายมันว่าไว้อย่างนั้น ทีนี้จำเนียนการผ่านมาเนี่ย มันก็เกิดแนวคิดเรื่องพรบการออมแห่งชาติของทางปีกประชาธิปัตย์ ที่เขาก็พยายามจะผลักดันว่าเอ๊ะ คนมีอาชีพอิสระเนี่ยไปตั้งเป็นกองทุนการออมไปเลยดีกว่าไหมไม่ต้องมายุ่งกับประกันสังคมเพราะว่าประกันสังคมเนี่ยมันคณะกรรมการหรือว่าการบริหารจัดการของกองทุนเนี่ยมันอยู่ในโครงสร้างที่มีตัวแทนนายจ้างเข้ามา ใช่ไหมเขาก็บอกว่าอ้าวผู้ ประกอบอาชีพอิสระมันไม่มีนายจ้างอ่ะแล้วมันจะมาอยู่ under กองทุนประกันสังคมมันก็แปลกๆใช่ไหมฮะ เขาก็เกิดแนวคิดว่าอ้าวงั้นทำพรบการออมแห่งชาติเพื่อ ออมวัยเกษียณอะไรกันดีกว่า ก็นำมาซึ่งไอ้กฎหมายกองทุนการออมแห่งชาติซึ่งเราทราบดีว่ามันแป๊กมาตั้งแต่ปี 54 ที่ประกาศผลบังคับใช้แล้วก็ทางรัฐบาลคุณปูช่วงนั้นก็ไม่ผลักดันต่อ ในช่วงท้ายๆเนี่ยก็โดน ทางรัฐบาลคุณปูเนี่ยก็โดนโจมตีเยอะว่าเอ้ยทำไมไม่ทำกองทุนการออม ก็บอกว่าจริงๆแล้วมันมีมาตรา 40 ไงไม่เห็นต้องมี
เขาบอกว่ามันซ้ำซ้อนใช่ไหม
ใช่ เขาก็เลยออกไอ้ประกาศฉบับนี้กฤษฎีกาออกมา
อืม
ในช่วง ธันวาประมาณปลายธันวา56
ค่ะ
ช่วงนั้นก็ยังชุลมุนชุลเกงอะไรเรื่องการเมืองกันวุ่นวายไปหมดเนี่ยแล้วเขาไปออกสำนักงานประกันสังคมเนี่ยออกมาว่าเฉพาะปีแรกนะคือเขาบอกว่าผู้ประกันตนที่อยากจะเข้ามาตรา 40 ก็มีทางเลือกให้ 1 2 3 4 5 อะไรเยอะแยะไปหมด แต่เอาเฉพาะที่มันชุลมุนวุ่นวายในช่วงที่เราเห็น 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปกำหนดว่าเฉพาะปีแรก 9 ธันวา 2556 ถึง 8 ธันวา 57 เนี่ยเขาจะเปิดโอกาสให้ผู้สมัครที่เป็นผู้สูงวัยเนี่ยคือ 60 ถึง 65 ปี แล้วก็ 65 ปีขึ้นไปด้วยสามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนได้แต่ให้สมัครได้เฉพาะทางเลือกที่ 3 คำว่าทางเลือกที่ 3 คืออะไรคือผู้ประกันตนจ่าย100 บาท รัฐบาลจะจ่ายสมทบ100 บาทแล้วก็จะได้สิทธิ์ที่จะ รวมกันก็คือ200 บาทเนี่ยจ่ายทุกเดือนไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วจะได้สิทธิ์ไอ้บำนาญชราภาพ แล้วบอกว่าจะย้อนหลังให้ถึงพฤษภา 2555 ความหมายมันก็คือว่าถ้าคุณมาสมัครไอ้ก่อน8
ค่ะ
ธันวาเนี่ย
อืม
คุณจะได้สิทธิ์ย้อนหลัง30 เดือน นะ
อืม
คำว่า30 เดือนคืออะไรคือสมมุติว่าผมเป็นคนแก่เนี่ยผมเกิน60แล้วเนี่ย หรือ65สามารถสมัครคือเขาให้60ถึง65เนี่ยเป็นผู้ประกันตนสามารถ ได้ทางเลือกครบเลยนะ1 ถึง 5นี่แล้วแต่จะเลือก แต่65ปีขึ้นไปนี่บอกว่าให้เฉพาะทางเลือกที่3ความหมายมันคือว่าถ้าเกิดผมเดินไปสมัครก่อนวันที่8ปั๊บผมมีเงินก้อนไป 3,000 บาทสมมตินะฮะ ผมเอา 3,000 บาทจ่ายย้อนหลังให้สำนักงานประกันสังคม เท่ากับว่าผมได้สิทธิ์ทันทีเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา40เนี่ยทางเลือกที่3รัฐจะสมทบให้ผม 3,000 เหมือนกัน นะช้าๆนะเท่ากับผมมีอยู่ในพอร์ตผมละ 6,000 บาท
ค่ะ
นะแล้วถ้าเกิดว่าในวันนั้นน่ะผมจ่ายล่วงหน้าไปอีก1 เดือน1 ปีคือเขาให้สิทธิ์จ่ายล่วงหน้า1 ปีคือก็เขาคงขี้เกียจให้โอ้โหผู้แก่แม่เฒ่ามาจ่ายทุกเดือนทุกเดือนใช่ไหม
ต้องมาที
เคยมีแนวว่าจะให้จ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสได้อะไรเนี่ยผมไม่รู้ว่ายังจ่ายได้อยู่หรือเปล่านะแต่ก็มีแนวโน้มว่า คนแก่ส่วนใหญ่นี่ก็จะจ่าย 1,200 ล่วงหน้าไป ก็คืออีก1 ปี
ค่ะ
ตามทันนะ
ค่ะ
ความหมายมันก็คือผมควักเงิน 4,200 จ่ายไปปั๊บเท่ากับผมจะได้เงินอยู่ในมือ 8,400
อืมเพราะว่ามีรัฐสมทบให้อีก
เพราะรัฐสมทบให้อีก 1,200 ถูกไหม
ค่ะ
เพราะนั้นเท่ากับที่สาเหตุที่คนแก่ส่วนใหญ่ไปกันเนี่ย ก็คือ
ได้สองเด้ง
ลูกหลานน่ะ
อืม
กระซิบบอกว่าเอ๊ะถ้าดูแล้วมันอย่างนี้แล้วก็เลยเริ่มมีการพูดกันในวงผู้สูงวัยซึ่งเดี๋ยวนี้เขาไลน์กันอุตลุดไปหมด
ค่ะ
แล้วก็ เราก็เลยบอกเฮ้ยได้ประโยชน์นี่เพราะว่าเท่ากับเอา 3,000 ใส่ไปปุ๊บก็ได้กลับมาเลยจากหลวง 3,000 เท่ากับได้เงินหลวงอ่ะ 4,200
อืม
ทันทีทีนี้ปัญหาที่มันจะชุลมุนชุลเกต่อไปในอนาคตคืออะไรไหม
ค่ะ
ในกฎหมายเนี่ยเขาไปบอกว่าเมื่อคุณอายุ60ปีหรือ65ปีเนี่ยก็ถือว่าคุณสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนแล้วแต่พอให้สิทธิพิเศษสำหรับคนแก่ ให้สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนได้คำถามมันเลยก็ย้อนกลับมาว่าเอ๊ะถ้าคนพวกนี้เขาจะต้องประกันตนไปกี่มากน้อยเข้าถึงจะได้บำนาญชราภาพ
เพราะอายุก็ล่วงเลยมาวัยนี้แล้วนะ
ก็ ตอนนี้65แล้วและในกรอบของไอ้ประกันมาตรา40อะไรเนี่ยบอกว่าต้องอยู่420เดือนณขณะนั้นเนี่ยถึงว่าอายุ65เนี่ยบวกไปอีก35
นั่นน่ะสิ
100ปีนะคุณสุนีนา
อืม
แล้วมันคืออะไรคือผมอ่านกฎหมายผมก็ยังงงว่าเอ๊ะความหมายคืออะไรถ้าเกิดผมจ่ายอย่างที่ผมบอกผมจ่าย 4,200 ล่วงหน้าไปเลยเนี่ยแล้วผมแล้วเมื่อไหร่ผมจะได้สิทธิ์บำนาญชราภาพ
อืม
หรือผมไม่ได้บำนาญชราภาพแต่ในทางเรื่องที่3ดันระบุว่าเป็นบำนาญชราภาพ
ค่ะ
ไม่ใช่บำเหน็จ คนก็เลยยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะคืออะไรคือถ้าเกิดว่าเราจ่ายล่วงหน้า1ปีไปปุ๊บแล้วพอผ่านพอปีต่อไปนะสมมติว่าจ่าย8 ธันวาปีนี้แล้วจ่ายล่วงหน้าปี 1,200 พอปีต่อไป8 ธันวาคม 2558เนี่ย ผมเลิกเป็นผู้ประกันตนได้ไหมแล้วผมได้เงินกลับเลยเปล่า 8,000 เท่าไหร่ 8,400เนี่ยผมได้ป่ะ
อืม
ก็ยังเป็นประเด็นที่ในแง่กฎหมายก็ยัง มันยังไงเนี่ยไม่งั้นผมถามง่ายๆคุณศิรินาว่า คนแก่จะไปจ่ายเพื่อประกันตนมาตรา3เพื่ออะไร ที่65ปีไอ้ทางเลือกที่3เนี่ยสำหรับ65ปีขึ้นไปเนี่ยจะจ่ายไปเพื่ออะไรกูชราภาพแล้ว
อืม
<laughs> มันก็ควรได้บำนาญแล้ว
ก็ควรจะได้ใช้แล้วอย่างนี้ใช่ไหม
ส่วน60ถึง65เนี่ยเขาบอกให้สมัครได้ทุกทางเลือกเลยทั้งก็คือ ป้องกันเจ็บป่วยป้องกันทุพพลภาพชราภาพรับบำเหน็จเลยนะอันนั้นยังพอเข้าใจได้แต่ว่า คนที่เกิน60ไปแล้วมันเกษียณไปแล้วอ่ะคุณสิรินา
มันคือวัยที่จะต้องใช้เงินแล้วไอ้ตรงนี้เขา ไม่ได้เขียนให้ชัดเจนเหรอคะคุณรัชพล
ผมอ่านดูแล้วผมอ่านกฎหมายแล้วผมไม่ชัดอ่ะแล้วผมไม่เข้าใจว่าอ้าว
อืม
แล้ว ยังไงเนี่ยพอ65แล้วก็จ่ายสะสมไปเพื่อรับบำนาญ รับบำนาญเมื่อไหร่อะคำถาม
อืมอืม
แล้วสมมติว่าผมจ่ายไปสมมติรวมตงกันรวม 4,200 กับ 4,200 เป็น 8,400 ถามว่าผมเลิกจ่ายปีถัดไปปุ๊บไอ้
ค่ะ
8,400 เนี่ย ผมแล้วผมจะได้มากลับมาในรูปบำเหน็จหรือบำนาญถ้าได้รูปบำเหน็จก็คือรัฐบาลจ่ายกลับให้ผมเลย 8,400 เท่ากับผมได้หน่อๆจากรัฐบาลฟรีๆ 4,200 จบกัน
ค่ะ หนึ่งปีผ่านไป
เลิกเป็นผู้ประกันตน
อืม
แต่ถ้ารัฐบาลบอกว่าเฮ้ยไม่จ่ายเป็นบำเหน็จต้องจ่ายมันกำหนดเงื่อนไขเป็นบำนาญชราภาพจะจ่ายให้ผมเท่าไหร่ แล้วจ่ายให้ผมกี่ปี เข้าใจความหมายผมไหม
ค่ะ
ในเมื่อรัฐบาลมีตงอยู่ 8,400 แล้วจะจ่ายให้ผมเดือนละ600เอา6หาร 8,400 มันจะได้กี่เดือน
อืม
ปีกว่าเขาหมดแล้ว
ค่ะ มันก็ไม่ได้ทำความมั่นใจในการมีชีวิตต่อให้เนาะเอาเดี๋ยวพัก
เพราะฉะนั้นผมว่า ถูกต้อง
เดี๋ยวพักกันสักครู่คุณรัชพลเดี๋ยวมาคุยต่อกันช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
ครับ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดย ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน 026267777 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 026575757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร 1725 นาทีนี้ต้องลงทุน RMF LTF กองทุนบัวหลวง บริษัทจัดการที่มีกองทุน 5 ดาวมากที่สุดในไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
ปลายปีจะลงทุนใน LTF RMF ไว้ลดภาษีกองทุนไหนดีอ่ะ
ก็ลงกองทุนเดิมที่ซื้อปีที่แล้วไง
ผลตอบแทนดีเหรอ
ไม่รู้สิ
อ้าว
LTF RMF ของทุกที่ให้คุณลดภาษีเหมือนกัน แต่ให้ผลตอบแทนต่างกัน ก่อนลงทุนปีนี้ดูผลตอบแทนที่ผ่านมาและพิจารณาให้ดี LTF RMF ของบลจกรุงศรีให้คุณได้ลดภาษีพร้อมโอกาสรับผลตอบแทนที่ดี สอบถามข้อมูลกองทุนและโปรโมชั่นโทรบลจกรุงศรี 02 657 5757 หรือธนาคารกรุงศรีทุกสาขา การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดศึกษาข้อมูลและคู่มือภาษีก่อนลงทุน
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด 23 ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับ 6 รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บัวแก้วบัวแก้ว 2 บัวหลวงตราสารทุน RMF บัวหลวง LTF บัวหลวง LTF 75 จากการเงินธนาคารและบัวหลวงตราสารหนี้ RMF จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
กลับมาพูดคุยกันต่อกับคุณรัชพล เหล่าวานิชนะคะเมื่อสักครู่ที่เราคุยถึงปัญหาที่ค้างๆเนี่ยคือดิฉันไปพยายามจะดูหาคำตอบอยู่เหมือนกันอย่างเรื่องที่ว่าเราคุยกันเมื่อสักครู่เนี่ยมีคุณนครศิลปอาชานะปลัดกระทรวงแรงงานในฐานะประธานคณะกรรมการประกันสังคมเนี่ยแกก็พูดไว้อยู่ช่วงหนึ่งแต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคำตอบหรือเปล่านะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็อันนี้พูดถึงเรื่องของการขยายเวลาก่อนว่าไม่ขยายเวลาเพราะว่าให้โอกาสมาปีนึงแล้วส่วนมาตรา
ครับ อืม
40 โดยเฉพาะทางเลือกที่ 3 ที่ต้องการให้ผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีได้ออมเงินเพื่อเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินดังนั้นหากไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ควรออกจากการเป็นผู้ประกันตนเพื่อให้ได้เงินออมชราภาพอยากให้ทุกคนคำนึงถึงผลกระทบต่อความมั่นคงของกองทุนประกันสังคมตามมาตรา 40 ด้วย อันนี้เท่าที่เห็นแกให้สัมภาษณ์ออกมาแนวๆนี้ว่าไม่อยากให้ออก
ไม่ คือมันไม่ make sense ไงว่าอ่ะถ้าสมมุติว่าผมมาสมัครเป็นผู้สมัครอย่างที่ว่านี่ปุ๊บแล้วใช้ทางเลือกที่สามปั๊บเนี่ย คำถามโตๆของผมก็คือว่า ถ้าไม่ออกแล้วเมื่อไหร่
แล้วจะได้
จะได้บำนาญชราภาพล่ะมันจะตายซะก่อนนะสิ
เงิน
เพราะในเมื่ออายุ60 65แล้วเนี่ย โดยหลักการก็ควรได้บำนาญแล้วใช่ไหมแต่ตอนนี้ดันให้เขาสมัคร
ค่ะ
กำลังจะมาให้เขานี่เป็นคนจ่ายเงินไป100 บาทรัฐสมทบ100 บาทอย่างนี้ไปทุกเดือนทุกเดือนเข้าใจฟังดูมันเข้าใจดูดีอ่ะ แต่คำถามก็คือว่าแล้วเมื่อไหร่อ่ะที่เขาควรจะหยุด จ่ายแล้วก็เริ่มรับบำนาญในเมื่อเกณฑ์เดิมตามปกติก็คือ60ถึง65ใช่ไหมแล้วแต่ว่า จะเลิกเป็นผู้ประกันตนเมื่อไหร่แล้วก็รับบำนาญชราภาพไป ในเกณฑ์ของไอ้ทางเลือกที่ไอ้ทางเลือกที่3เดิมของมาตรา40เนี่ยที่อายุ15ถึง60ก็โอเคอยู่ก็จ่ายมาสะสมมาเรื่อยๆแล้วพอครบ60อยู่ก็รับบำนาญชราภาพแต่ตอนนี้พอดันเฉพาะปีแรกเนี่ยมาให้60ถึง65และ65ขึ้นไป เขาได้เป็นผู้ประกันตนที่ว่าและผู้แก่แม่เฒ่าไปจ่ายเงินจ่ายทองกันให้ทัน8 ธันวาเนี่ย คำถามผมก็คือแล้วเมื่อไหร่ที่เขาจะหยุดจ่ายแล้วได้บำนาญชราภาพ ในเมื่อเขาก็60 65แล้วอ่ะ ถ้าสมมติคุณบอกว่า ก็หยุดสัก70ก็คำถามต่อว่าถ้าหยุด70แล้วแล้วฉันจะได้บำนาญชราภาพเท่าไหร่
อืม
ในเมื่อถ้านับเวลาการจ่ายจริงๆก็นิดเดียวเอง
ค่ะ
เพราะอายุปาเข้าไป60 65แล้วก็ได้เงินไม่กี่ตังค์หรอกในแง่ที่เงินรวมก้อนนะ ต่อให้เอาไปลงทุนได้ผลตอบแทนซึ่งก็บอกว่าเป็นค่าเฉลี่ยอะไรอะเงินฝากประจำ ย้อนหลัง12เดือนซึ่งก็ไม่กี่ตังค์หรอกผลตอบแทนอ่ะแล้วจะได้บำนาญชราภาพสักกี่ตังค์แล้วจ่ายได้สักกี่เดือน
อืม
คือผมว่าไอ้เรื่องนี้มันออกมาแบบว่าจริงๆเลยมันมี hidden agenda ในตอนที่ออกตอนนั้นไม่เกี่ยวกับรัฐบาลชุดนี้นะ
ค่ะ
ตอนนั้นมันเหมือนอยู่ในระหว่างที่แบบต้องการจะทำตัวเลขไอ้กองทุนการออมแห่งชาติไอ้ประกันสังคมเนี่ยให้มาแทนไอ้มาตรา40เนี่ยให้มาแทนกองทุนการออมแห่งชาติก็เลย
ประกันสังคม อ่า ค่ะ
ให้สิทธิประโยชน์เยอะแยะมากมายปรากฏว่าตอนนี้มีสมัครไปประมาณ2 ล้านรายก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกวัยที่ไม่ใช่วัยเกษียณ
ค่ะ
คือผมงงมากว่าวัยเกษียณเนี่ยเขาจะออกมาทำไม
อืม
ไปสิทธิประโยชน์ ไอ้ที่ว่าเนี่ยตอนนี้หลายคนก็หัวหมอ นึกอยู่ในใจว่าเท่าที่ผมฟังนะคนแก่ส่วนใหญ่จำนวนหนึ่งเนี่ยเขาพูดกันว่าก็ไม่ยากนี่ก็ 3,000 จ่าย ย้อนหลังแล้วจ่าย ข้างหน้าไป1 ปีแล้วพอสิ้นปีหน้าฉันก็เลิกออกจากประกัน
อืม
ตน ฉันก็ควรจะได้เงินกลับมา
ก็ได้มาฟรีๆอีก
8,400 ได้
อ่า
4,200 ฟรีๆจากหลวง
4,000 กว่าบาท
ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็เท่ากับ ทุกคนแก่หนึ่งคนที่เป็นผู้สมัครประกันตนถ้าคิดมุกนี้หมดนะ เขาก็คือพอปีหน้าเขาก็ออกจากผู้ประกันตนกันหมดหลวงก็จ่ายไปให้กับเขา 4,200
ก็เพ่นกันไป
ตามผมทันนะ
ค่ะค่ะ
ขึ้นแบบผมว่าเอ๊ะมันออกมาทำไม
แล้วมันไม่ได้ตอบโจทย์ถึงชีวิตยามชราด้วยนะ
มันไม่ตอบโจทย์อะไรเลยไงมันเหมือนอยู่ๆก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษออกมาของสำนักงานประกันสังคมซึ่งกลับมาที่ผมจะจบก็คือว่าเพราะเหตุนี้ไงเขาถึงไม่ประชาสัมพันธ์เลย
อืม ค่ะ
ในช่วง1 ปีที่ผ่านมาเพราะเขาก็คงงงๆตัวเองอ่ะสำนักงานประกันสังคมว่าเฮ้ยกูออกมาทำไมเนี่ยให้คนแก่เนี่ย
อ่า
แล้วพอประกาศออกมาแล้วอาจจะโดนการเมืองบังคับอะไรในช่วงนั้นหรือเปล่าผมไม่รู้ล่ะแต่พอออกมาแล้วแล้วมานั่งคิดว่า เฮ้ย อย่างนี้ก็กลายเป็นว่าถ้าเกิดให้จ่ายย้อนหลังด้วยตั้ง30 เดือนก็หลวงเขาต้องจ่ายสมทบ 3,000 แล้ว
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเขาจ่ายล่วงหน้า 1,200 เขาก็ได้สิทธิ์อีก 1,200 ถ้าเกิดเขาไปลาออกถัดไปก็กลายเป็นหลวงต้องจ่ายที่ 1,200 per head เลยนะเนี่ย
อืมฮึ
ก็เลยแบบกล้าๆกลัวไงเลยไม่ประชาสัมพันธ์ให้ใครรู้เลย
อืม
แล้วมันก็รู้กันในวงแคบๆมาแล้วก็มันมาบูมมาในช่วงโค้งสุดท้าย1 สัปดาห์สุดท้ายก่อน
คือเมื่อวานนี่บูมจัดเลยแหละ
คือไอ้1 สัปดาห์สุดท้ายที่มันบูมเนี่ยผมเข้าใจว่ามันเหมือนภาคบังคับของสำนักงานประกันสังคมว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
เฮ้ยถ้าเขาไม่ออกข่าวเนี่ยเขาเละแน่เขาจะต้องโดนด่าแน่ว่าอะไรเนี่ยมีสิทธิประโยชน์แบบนี้แต่ไม่เคยประชาสัมพันธ์ก็มาออกข่าวปลาย
ค่ะ ค่ะ โค้งสุดท้าย
แล้วผมก็ต้องมาเห็นข่าวเอาตอนอีก3 วันจะเลิกอ่ะ
ค่ะ
นี่คือประเทศไทย
เออ เอาเวลาหมดแล้วคุณรัชพลเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันต่อกำลังสนุกทีเดียวสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดย ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน 026267777 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 026575757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร 1725 นาทีนี้ต้องลงทุน RMF LTF กองทุนบัวหลวง บริษัทจัดการที่มีกองทุน 5 ดาวมากที่สุดในไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness.